โลพานอยู่
คิดว่าดิ
ปลาโดดออกเอาเดือน เดี๋ยวจะลูบหางนั่นละ
แรงไปเอาขาเดียวตัวบ้านคู่
บอบ
งานต่างงานใหญ่
เว อใหญ่แห้งครับ
นี่ไง
2 โลกว่าเลยนี่สวัสดีครับผมมาเบิ่งสูบปลาด้วยครับผม เป็นสาของพอด้วยพี่น้องสาของพอบุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ยไปอีกแล้ว ที่ไหนกล้องอีกต่างหากเห็นบ่เนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใส่โล ปลากำลังสูบแล้วด้วยครับผม
เขาสูง
เจ้าเดือน
สวัสดีค่ะมาเด้อนี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวเดือนว่ะอุ้ยลงยากแน่เด้อนี่
แม่ มามื้อนี้พามาชมบรรยากาศโอ้บรรยายปานไหน
เอาเจ้าเดือนคุบเลย
ไป
เอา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 
ไป
น้ำท่านแห้งดีเด้อครับ
นี่ บ้านใหญ่บ้านใหญ่ปานไหน
สูบปลาใส่สงกรานต์พอดีเนาะเดือนเนาะ
จ้ะ เอาไปเผาเด้อจ้ะ เผาปลาเผาปลาเผา
ผู้ใด อยากเผาก็เอามาเผาเนาะ
บาทสองเลยบ่ลูก
ตัวใหญ่คุบ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาทาง
ตัวใหญ่เลี้ยงแถวกันเลย
ปลาดุกหลายแฮะ แล้วปลาดุกมันหลายไปบ่ได้ผ่านดงปลาดุกบ่ได้
เอาปลาดุกก่อนนะเนาะ
แต่หูซึกว่าเจ็บขามันใหม่ปัก
เศษใหม่หลายโพด
นั่นอยู่ป่า นี่หลายแต่ไม่
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่
เอาเลยเด้อเอาเลยเด้อ
เอาเลยเอาเลย อยู่บ่ อยู่บ่อยู่บ่ตัวใหญ่อยู่บ่
คิดว่าละเดือน
โลพานอยู่
คิดว่าดิ
ปลาดุกออก ใหญ่คักใหญ่แน่เอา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง
นั่น
โอ้โหนะแป๊บนึง
ใหญ่แห้งคัก เกือบ2 โลแล้ว
ปั๊บ
เสียลุงเลื่อนหมดแล้ว นั่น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 
ปั๊บ
ระวังเด้อจับไปคอยเด้อระวังปลาดุกน้ำแน่ ขึ้นมานอนจุโคอยู่นี่ คุบไปเชียง
เก่งใจดาบมัน
เก่งใจดาบ
มันจ่าดาบเลย
<laughs> ชาดาบ ดูต้มอยู่นี่ละตัวใหญ่ เอา เอาเอาตัวใหญ่หลายตัวใหญ่หลายแห้ง
อยากโชว์ตัวใหญ่นะนี่สองตัวนอนคู่กัน
อู้อยู่ในน้ำแห่งหลายพุ่นตัวใหญ่
เอาพอ
จับอยู่บ่ผู้เฒ่าเอา
เอาเอาเอา
เอา
เอานี่ตัวนี้ตัวนี้
เอาเอา
เอาปุ๊บปุ๊บ
เอาอยู่เอ อ
ปุ่นไปอยู่ปุ่นไปแล้ว
โคโลเลยนี่เด้นี่เด้นี่หลุมนี่ข้างหน้านี่
โอ้ย
ยังคือบ่ลง
นี่ข้างหน้านี่เลื่อน นั่นละ ระวังปลาดุกเนี่ยแหละครับ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้โอ้ยพอเอา
เอา พูดปลาดุกไตข้างหลังนั่นนี่นี่ปลาดุกข้างหลังนั่นทะลุ
ไหน
เห็นบ่พี่ มีอีกมีทั้งอีกเออนั่น
มาเห็น มาเห็นหยัง
หาหอย
ปลาไหลแห้ง
หอยแบบเอาเนบ่เอาเนเด้อครับผมนี่หอยขมหอยจูบเต็ม ถังเลย
ลมตัว
เออแค่นี้แต่คุณแม่นี่แหละเอาลงไป
นี่อันนั้น ปลาดุก
เผาแล้วเผาแล้วคนถาเผาก็มี ปลาเผาครับผม
โอ้จะมา
โอ้
<laughs> ตกใจ
มันลงมาหยังให้อยู่หลังป้า
ดีดี
โอ้โอ้โอ้ เอ้ยปลา
อะไรเนี่ย
ไหลแห้งพูดปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ไหลแห้งใส่กิโล2 โล โอ้โคโลอยู่
ใหญ่ที่ได้อยู่ประมาณ7 โลนะรวม
ไหลแห้ง เอออย่าสายแห้งเลย เอาจับให้อยู่ จับให้อยู่ เออนั่น
ว้า
เออ
โอ้ 2 โลครึ่ง
สมกามสมกาม
โอ้ไกล
เลยตัวนี้
มือสมกามเลย
เลย
โอ้ตัวนี้เราก็ถือแหเมื่อวานเนี่ยเสียดายจับไม่อยู่
แลมโบเนาะแลมโบจับปลา
พุ่งพรวดทีเดียวหายเลย
เหยียบปลาดุกซะเนาะแลมโบนี่ ให้เงือกๆอีกได้ อู้ปลาสลิดเนี่ย อู้สลิดแม่นั่นใหญ่แห้ง เอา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 โอ้โหโอ้
เอาคน โอ้
โห เอาลีเลยตัวนี้
ตัวนี้สิเว้ย
คนนี้บริเหตุเด่นได้คนเอาลีแน่หลอดดาก เจ้าลีหลอดดากกูจอย
เอาปลาคอนคิดไปก่อน ตัวมันสำอ่อยสำอ่อย เจ้าชีพ
<laughs>
หอยตีนลกทำได้ลงทำนั่นนี่ปลาดุก
หลายแห้ง ตรงนี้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 
ปลาสลิดมีแต่ซ้ำฝ่ามือเลยปลาสลิด
ชีพเลย ไม่เป็นเหยียบเลยนี่ตรงนี้จกเลยลุง จกเลยลุงจกเลย มีเป็นสีไปเลยนะมีเป็นสีไปหาเถอะ เออ
อุ้ยปลาคอใหญ่
ไอ้เรา
นับบ่ถ้วนเลยปลาคอใหญ่1 2 3 4 5ยังเห็นเห็นแล้ว5
โอ้ย ต้มอยู่
6เฮ้ยยังแห้งโคโลอยู่
พุ่นขึ้นไปยุ่งเทิงกับพี่พุ่นว่ะ
พูดปลาคอใหญ่ ขึ้นมาโคโลเลย ละไอ้แห้งครับ เฮ้ยโคโลเลย เป็นแถวเลยคอใหญ่ เอาดึงเครื่องขึ้นอีกบ่น้ำบก
ไปล้างแล้วบ่ยัง
ยังดันพอลางดอก
หรือไตขึ้นหัวปลาดุก
โอ้ปลาสลิดใจ ว้าว
ปลาสลิดเนาะ
โอ้ย
สำฟ้ามือเลยเด้
สลิด อันนี้
มีแนวมันเด้อนี่บ่
ตัวหนึ่งถอดอิ่มพุ่นแล้ว โอ้ โลกว่า
รู้สึกว่าคุณจะมา ที่ขาฉัน
เอาปลาสลิดตก
คุบเสาเดือน
ปาบ
เดี๋ยวจะลูบหางนั่นละ
ให้แต่ดูหาง
เอา อู้หู
เต็มปากเลย
ดูเดือด ดูเดือดดูเดือด
สุดยอดเลย
เอา เอาเอา
โอ้ น้ำไหนได้เอาปลาไปล้างก่อนน้ำตัวนี้แหละเอาปลาไปล้างเด้อ
สุดยอดเลย
ไปละ
เอาเอา
ปลาไปล้างไป เทตัวนี้ไปนำเลย
เอาไปล้างก่อนเอาไปล้างก่อน
มา
เดี๋ยวสิเหงา
ระวังลวด
โอ้ยด่วน เอาขอใช้เลย
ได้เลือดหน่อย สองที่เลย
แมงครับปลาสลิดโตบ่ตายเอาไปปล่อยพวกเยี่ยงดอกป้า
รอบนี้
ต้องเหลือแน่ล่ะ
รอบละเอาขึ้นได้เอาหลายกว่านี้ขึ้นบ่ได้ดิ
จักโลวุ้นอ่ะ10 โลพุ่นนั่นน่ะ
10 พานพุ่นแหละ เอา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 
โอ้โหโอ้โหดัก
เอาเอา จับไปเลยตัวใหญ่น่ะ
เมื่อวานแหเดียวยังวะ คนแหเสียงผิว เอาหัวตาเอาบ่หมดจำ
วันให้เดียวจับบ่หมดดอก
เนี่ยมันตายทิ้ง
ปุ่นตัวใหญ่ตัวใหญ่ปุ่นปุ่นปุ่นยางไปจับเลยทั้งโคกพุ่นน่ะ
เฮ้ยนายอยู่หน้ารถเด้
อยู่ทั้งโคกเด้อเหรอเด้
หน้ารถพ่วง
จับปั๊บปั๊บมืนมืนมืน
นี่พูดถึงปัญหา
ยืนแข็งมาล่ะ ฮะ
แข็งอยู่ในรถ
โอ้น้ำแข็งหลายอยู่
จับเลยจับเลยจับเลย
เออ บ่พ่อกับแรงไปเอาคันเดียวตัวบ้านคู่นี่
บอบเวอร์ใหญ่แห้งครับ
นี่ยังทราบ
เฮ้ยโคโล
น้ำหวานบอก
เอาเต็มอันนั้นเลยเมื่อเช้า เต็มถังแดงไอ้ กระติกแดง
ไปเอาไปล่าง
ไปดูมันตัวหลังเลย
เฮ้ย ปดุกปดุก
จุดสุดท้ายแล้ว ระวังเด้อลูกอยู่ในบัวเต็มเลยเด้ บัวนั่นเอ้ย
นั่นนั่นนั่นอู้
อยู่เยียจุเยียเลย ตุนกำลังผัดเผ็ดแซ่บๆ
มีพ่อกับแม่ที่อะไรกัดแม่เนี่ย ไม่รู้อะไรกัดดูสิ เห็นไหมตรงนี้ นี่ตรงนี้ เอออยู่ที่สวน
เต็มเลยแหละในบัวดูในบัวนั่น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 เอ้ยหางเป็นเสียบเลย
ปาดถูก
ไม่รู้เรื่องกันเลย
ไม่มองเห็นได้ไง
เดี๋ยวค่อยดึงบัวออกทีนึง บัวนี่หลาย เอ้ยจุดสุดท้ายแล้ว
โอ้
เนี่ยจะปาดสองมือ
นี่ดุกนี่ปะคอ ห่อนแหงแล้วนะ อู้เป็นสิบสิบอีบอยากให้มาเบิ่งไกลๆได้บาดนี่ ป๊าดติตุ อื้อหือ เป็นซ้อนๆกันอยู่เบิ่งปลาดุกเบิ่ง
ทั้งไตก็เต็มอยู่
อือ
ไอ้บัวเลย
มีใบก็เต็มอยู่น่ะ
แม่น
มึงจะ
เอ้ย แต่ค่อยดึงบัวขึ้นจะพังบุ้งเบิดก่อนก็ได้
ตายเต็มเลย
ปลาดุกบ่อนข้างหลังแซวเลย
เออไว้นั่นละเดี๋ยวเขาสิจับเอง
เอาขึ้นมาเทหลายรอบแล้วครับผม รอบนี้ครับตัวใหญ่ๆ เหลือหลายแห้งตัวใหญ่2 โลกว่าเลยนี่ ปลาสลิด เต็มเลย
ค่อยออกทางจุดตรงข้างล่าง
แห้งแห้งเนาะ2 โลกว่าเลยล่ะนี่
ป๊าดดูพอดีอ่ะปีใหม่
2 โลกว่า
โอ้โห
นี่แห้งเนาะ
อยู่โว้ย
เอ้ย
ไปก่อนก็เจ็ด
อ๋อ
โต ตัวใหญ่ครับ
นี่แห้งนี่แห้งนี่โลกว่า
โอ้โห
ใหญ่ดี
มันน่ะตึกอ่ะตึกปุ๊บตึกจนกับ แต่ตัวเดียววะ
อ๋อถูก
ฮะ
มันข้าวใหม่เด้เบอร์ใหม่ขึ้น
แต่อย่างนั้นข้าใหม่
จับอยู่
ตัวใหญ่ๆ
มันข้าวใหม่บ่ได้เอาใหม่ขึ้นเด้ ตึกเลยตัวใหญ่นั่นแหละซ้ำ
รอบละเกือบ10 โลพุ่นเลย
เอ๊ะบัสเอ๊ะเออนั่นนี่
มานี่ปลาเข็งครับผม ปลาเข็งปลาเข็ง โอ้เอิญเอาของใครล่ะไป
รวมๆเลยประมาณจักโล